ลูกเสือไทย
ไปแล้วครับพี่น้อง
นะครับทุกคน นะครับ
ไปแล้วไปแล้ว
นะครับตอนนี้จะ
มีหม้อมีไห
แจ้ง
มีกระมัง มีชาม มีทุกอย่าง
เฮ้ยพูดถึงอันตราย
คือจะบอกว่า
ใครที่ไม่หมดถอดหมวกครับ
อยู่นะ
มีหม้อด้วย
ตามนะครับ
ทาหน้าด้วย
เดชะสิ่งศักดิ์สิทธิ์
โอ้ย
เฮ้ย
และอิทธิฤทธิ์พระองค์ท่าน
เดี๋ยวอะ อ้าวตายแล้วครูแว่น
เอ้ย
ล้นเกล้าจอมราชัน
ไปไม่ได้แล้ว
เดี๋ยว
ข้าพุงแล้วครับ
พระประธานลูกเสือไทย
พุงย้อยแล้ว พุงย้อยแล้ว
ปวงข้าพระพุทธเจ้า ขอเทิดเอาพระ soonthornchai
พุงย้อยแล้วพุงย้อยแล้ว
โอ้ยสุดพิษเฮ้ย มันสูงใช่ไหม
ปกป้องและคุ้มภัย
สู้ตายหน่อยสู้ตายสู้ตายสู้สู้
ในภาระกิจกรรม
โอ้โหไม่ธรรมดานะนี่
ผจญภัยในวันนี้
เอาตรงนี้ด้วยนี่ตายไปนู่นว่ะ
ให้โชคดีและน้อมนำ
เฮ้ยเขาลงตรงนี้
สำฤทธิ์ผลที่กระทำ
เขาลงตรงไหน
โดยพ้นทั่วทุกคนเทิน
ลงนี้
ไม่เขาบอกว่าผู้กำกับต้องไปนู่นเลย
จริงอ่ะ
นะครับ
เอาไหนแล้วผู้กำกับใหญ่มา
หลังจากนี้จะให้พวกเราได้มีความสุขกับกิจกรรม
ผู้กำกับต้องปีนไปนู่นเลย
ผจญภัยนะครับ
จริงอ่ะ
จริงแล้วผมอยากจะพาพวกเราเล่นเกมอะไรสนุกๆก่อนแต่ตอนนี้บ่าย 2แล้วเดี๋ยวจะ
เยอะไอ้เก่งอะ ได้ตะลุดเลย
ข้ามก่อนนะครับเอา
เฮ้
สิ่งลบ
เย้
เก๋าเก๋า
ครับ เอานับหนึ่ง
โอ้
สองสามสี่
เมื่อยดิ
เสื้อเขียวนี้ ตรง
โอ้
เล็งอาวุธ เดินไปหาเพื่อนนะครับ
เยี่ยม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 
เยี่ยม ผ่าน
ผ่าน
เดินไปเลยครับ